ฮัลโหล test หนึ่งสอง อ่าไลฟ์หลุด อยู่ดีก็หลุดไปเลยอะ What happened man? นั่นจ้าเดี๋ยวอะแย่ละอยู่ดีไลฟ์ก็หลุด Bruh How is this happen man? <laughs> ขออภัยฮะ คือเมื่อกี้กำลังงงๆแบบอยู่ดีก็แบะหายไปเลย <laughs> What? ต้องไปตั้งเป็น เจ็ดจุดห้า ใช่ไหมเนี่ย อยู่ดีก็จะหลุดก็หลุด อะไรฟะ สวัสดีคุณรินนะฮะ สวัสดีทุกคนอีกรอบนึง เนื่องจากเมื่อกี้ไลฟ์หลุดมันหลุดได้ยังไง บราไม่เป็นไร มาเล่นกันต่อกำลังจะออกไปแล้วแต่เจติดเชื้อ เราก็ติดเชื้อ เราเลยต้องเลือกว่าเราจะฉีดให้ใครนะฮะ มา
Worse than I do.
Crane, I just want you to promise me one thing.
ฟังนะ เครน ฉันแค่อยากให้ คุณสัญญากับฉัน เรื่องนึง
When the time comes, you're the one who takes me out.
คุณต้องเป็นคนจัดการฉัน
No, I...
ไม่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  สัญญา สิ เจดผม
Jade, I, I can't.
อ่าคือเจดบอกว่าถ้าเจดเป็นซอมบี้เราต้องเป็นคนจัดการเจดนะฮะ
Crane.
เครน
Crane, can you hear me?
เครนได้ยินฉันไหม
Jade, where are you?
เจดคุณอยู่ไหนเนี่ย
Jade?
เจดอ่า
I need you to hear me, Crane.
ฉันต้องการให้เธอฟังฉันนะเครนเฮ้ยต้องเลือกอีกแล้วเหรอ แล้วทำเราเครน
Crane. Crane, can you hear me?
ได้ยินฉันไหมไม่ค่อยอยากเลือกอ่ะแล้วเราเราเป็นคนอ่าคือคือถึง น้องเจดคุณอยู่ไหนเนี่ยเจดคือเราทำน้องเจดเราก็ไม่เชิงทำหรอกแต่มันก็เป็นเหมือนกันที่เราทำทางอ้อมแหละ
Jade, where are you? Jade?
แล้วผมอ่า
What the?
อะไรเนี่ย
I need you to hear me, Crane.
ฉันต้องการให้เธอฟังฉันนะเครนแย่ละ
I know you wanted to try and save me.
ฉันนึกว่าเธอต้องการพยายามช่วยฉัน
Not everybody would have offered that vial the way you did.
ไม่ใช่คนที่จะยื่นขวดยา แบบที่เธอทำ ไม่อยากเลือกอะ
But it's too late for that now.
แต่ตอนนี้มาสายเกินไปแล้วสำหรับฉัน
It's too late for me.
มาสายไปแล้วสำหรับฉัน ไม่เจเราไม่อยากเลือกอ่ะ เนี่ยตั้งแต่เรามานี่เราเสียสละคนไปเยอะมากเลยนะ เพื่อนของเจตอนแรกก็ฮะ ฮะ ยังไงตกได้อีกเหรอ <laughs> จะตกบ่อยไปแล้วเจ้าบ้า <coughs> คือเราเสียสละตั้งแต่เจดเพื่อนเจดน้องเจดเราก็เสียไปเยอะแล้วว่าเราไม่อยาก ทำให้เขาอันนี้อีกแล้วอ่ะอย่างน้อยถ้าตรงนี้ฮา
For a while I blamed you for Amir's death.
มีช่วงนี้ ฉันโทษเธอสำหรับการตายของอามี
I wanted to kill you.
ฉันเคยคิดที่จะฆ่าเธอด้วยซ้ำ ไม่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  ควรจบงี้ไม่ควรจบงี้แต่ฉันก็คิด
But I realized
ว่า
it was time for Amir.
ตอนนั้นเป็นเวลาสำหรับอามีแล้ว
It was time
ถึงเวลาที่เขาต้อง ไปอยู่แล้ว
for him to go.
ไม่เอางี้ไม่เอางี้ <laughs> ยังไม่ค่อยได้คุยอะไรกันโอ๊ยตกใจหมดโถย
Everybody's life is finite, Crane.
ชีวิตของทุกคน นั้นมีขีดจำกัดเครน
You can't deny it.
เธอปฏิเสธมันไม่ได้
It's pointless.
มันเปล่าประโยชน์ อ่า ไม่ ไม่เอาไม่เอางี้ ยังอยากคุยกับเจดอยู่ยังไม่ยังเราเรายังไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์อะไรกันขนาดนั้นเลยอะ
We get here,
เรามาถึงที่นี่
and eventually we die.
และในที่สุดเราก็ตาย
And there's nothing we can do to change that.
และไม่มีอะไร สามารถทำได้เพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น อ่า
The only thing we can do
สิ่งเดียวที่เราจะ ทำได้คือ
is make what happens in between
ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างนั้นมีความหมาย
count.
ไม่ชอบเลยอ่ะ ปกติตัวละครไม่ควรตายเยอะขนาดนี้ เครน ช่วยทุกคนด้วย
They don't deserve
พวกเขาไม่ได้ขอแต่ พวกเขาดิสทับไม่สมควรตายจริง ไม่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 
Amir's life counted.
ชีวิตของอามีมีความหมายแล้ว
And now he's gone.
และตอนนี้เขาก็จากไปแล้ว ชีวิตของราฮิม มีความหมายแล้ว
Rahim's life counted.
และเขาก็ จากไปแล้ว
And now he's gone.
ไม่อ่ะ ทำไมตัวละครตายเยอะขนาดเนี้ย
If sacrificing my life means saving everyone in Harran,
หากการเสียสละชีวิตของฉันหมายถึงการช่วยทุกคนในเมืองฮา ราน
then that's what I want to do.
เช่นนั้นมันคือสิ่งที่ฉันต้องการที่จะทำ อามี ไม่ต่ออ่ะหึต้องไปทางไหนอ่ะ ไม่นะเจดไม่ได้อยากทำอย่างนี้ ไม่รู้อาฉากนี้ทำเอานึกถึงอีธานเลย <laughs> จะร้องไห้ไม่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 เอางี้เจดยังไม่ค่อยได้คุยกันเลยอ่ะ
Don't take that away from me, Crane.
อย่าเอาสิ่งนั้นไปจากฉันเครนอืมไม่เอามากินแล้วดูด้วยก็ได้นะนั่นน่ะสิ
I was born premature. The doctors didn't think I was going to live.
ฉันจะ เกิดก่อนกำหนด หมอคิดว่าฉันจะไม่รอด
But I fought.
แต่ฉันก็รอดมาได้
I struggled and I fought
ฉันต่อสู้ดิ้นรนและต่อสู้
and I worked and worked
ฉันฝึกฝึกฝึก
and worked. I became a champion.
และได้กลายเป็นผู้ชนะเลิศ
I became the Scorpion.
ฉันกลายเป็นนางแมงป่อง ฉันทิ้งร่องรอยไว้บนโลกใบนี้แล้ว
I left my mark on the world. It's my time now, Crane.
มันเป็นเวลา ของฉันนะเครน
You can't save me.
เธอไม่สามารถช่วย ฉันได้
You've got to let me save you.
เธอต้องยอมให้ฉันช่วยเธอ
Let me save you.
ให้ฉันช่วยเธอ อ่า ฉากแรกที่อาร์มี่มาช่วยเรา ตอนที่เราลงมาแล้วเราโดนยิงนะฮะ อืม
No. God damn it, no, don't make me do this! Oh no. Oh God, Jade, what was I? I'm so sorry. I, I didn't mean to.
One of us has to live, Kyle. You just remember what you promised me.
All of this, and still you had your choice made for you. Disappointing, Crane. You, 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 and you. Get in there and kill them.
เรียกว่าไงอะเสียสละคนเยอะขนาดนี้แล้วอะคือตั้งแต่เข้ามาเราเป็นฝ่ายที่ทำให้เขาเสียสละอย่างเดียวเลยอะมันเลยรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะและนี่ก็แบบอีกรอบนึงอีกแล้วเหรอ
That is the natural order of things, Crane. Kill or be killed, eat or be eaten.
Goodbye, Jade.
Tahir! Kill that son of a bitch!
You Americans don't know when to quit, do you? Nothing you do will make a bit of difference.
ไม่โอเคอะไม่โอเคมากๆเลย <laughs> อ่า
Your whole world's about to turn to shit. And then you can't.
อ่าไอเวนี่น้ำโมโหใช่ไหม
Where is Rais?
ไรอยู่ไหน
You will never know, boy.
เองจะไม่ได้รู้หรอกไอ้ หนู
Tell me where he's going!
อ่า
It is not for you to seek out Rais.
มันจะเล่นลู มิก
When he wants you,
ไม่มีของเลยผมจะได้นะเนี่ย
he will find you himself.
เดี๋ยวนะ
I can see this kind of talk pains you. Don't worry, the pain will soon be over.
แย่ละแย่ละแย่ละต้องเอาชนะเจ้าหมอนั่นแต่ตอนนี้ของจะหมดตัวแล้ว
Time to die, boy!
อือฮึอ่าน่าโมโหใช่ไหมเจ้าพวกหมอนี่ ถึงจะยังไม่ได้คุยกับเจดเยอะอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัวละครหนึ่งอะที่เขาช่วยเราในตอนแรกอะแล้วแบบนี่เราก็มาทำให้เขาแบบต้องเสียสละช่วยเราอีกรอบนึงอะรู้สึกแย่จังเลยสวัสดีเจ้าให้ตกใช้แอปอะไรตัดต่อใช้ Sony Vegas ฮะอืม อ่า ถ้าฮิตฝั่งนู้นที่โกงใช่ไหมมันตีแล้วก็โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันตีแล้วกระเด็นอ่ะผมต้องวิ่งหนีไปรีเลือดก่อน ต้องเอาชนะเจ้าหมอนั้นให้ได้อืม เดี๋ยวนะอยู่ไหนว่า
Come on, don't give up now. It's over when I say it's over.
อ่า อ่า ไม่ตายเฉยเลยไม่เป็นไร ขอคูดาวแป๊บนึงมา กลับมาหมดปกติแล้วกันจะพยายามไม่ซีเรียสกับเจ้าเจ้านี้มากไม่งั้นเราแพ้แน่เลย โอ้จิสมาเตะ โอเค น่ารำคาญใช่ไหมเจ้าพวกนี้ นะฮะ เปลี่ยนอาวุธไม่ได้ได้หรอ อ๋อจะโดนอีก อ่า นี่นะ ยังไม่โดนอีก อือหือ นี่นะ
Look at that.
ดูสิ เจตายเพื่อ
Jade lost her life for this thing.
สิ่งนี้
It's just lying on the floor.
มันแค่ตกอยู่บนพื้นเองนะ
I guess Rais must have dropped it when he was trying not to get shot, huh?
ฉันนับว่าไรคง ทำมันตกไว้ ตอนที่พยายามจะทำให้โดนยิงใช่ไหม
Oh, shit, this is just the tissue samples. Where's the other package?
นี่เป็นแค่ ตัวอย่างเนื้อเยื่ออีฮออยู่ไหน
Go to hell, Crane.
ไปลงนรกซะเครน
Wow, Tahir.
ว้าวทาเฮ
You know, you're looking pretty fucked up, huh?
ตอนนี้แกดูไม่ จืดเลยนะฮะ ใช่
Yeah, those don't look like the kinds of wounds you recover from.
บาดแผล หนักขนาดนี้แล้วด้วย น่าจะไม่ได้รอดไปไหนนะเนี่ย
So,
แล้วไง
then kill me.
งั้นก็ฆ่าฉันสิ
No, no, I shouldn't.
ไม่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 
I should just leave you here to suffer.
ฉันไม่ควร ฉันควรจะปล่อยแกไว้ตรงนี้ให้ทรมานต่อไป
That's what you deserve.
นี่คือสิ่งที่แกสมควรได้รับ
Yes? Then why don't you?
ใช่ไหม งั้นทำไมเอง ไม่ทำอย่างนั้นล่ะ
Because you're not the kind of loose end you leave untied.
เพราะพวกแกเนี่ยเป็นพวกที่ปล่อยไว้ไม่ได้นะสิ โอเค
Troy, it's Crane.
ทรอยนี่เครนนะ
Crane,
เครน
you're alive.
นี่มีชีวิตอยู่
Troy, Jade.
ทรอยเออเจด
Jade's dead.
ตายแล้ว
Oh,
อ๋อ
I'm sorry.
เสียใจด้วยนะ
I'm really sorry, Crane.
เสียใจ ด้วยจริงๆเชนก็หมายความว่ามันเกิดเรื่องอะไร
I, I mean it.
ขึ้น
What happened?
Jade saved my life, Troy.
เจดช่วย ฉันไว้
Again.
ทรอยอีกแล้ว
She died
เธอตายเพื่อที่จะช่วยผม
saving me.
Crane,
เครน
you've still got to call off the ministry.
นายยังต้องหยุดพวกกระทรวงบ้าพวกนั้น นะ
That's why Jade sacrificed herself,
นั่นเป็น เหตุผลที่เจดสละ ตัวเองเพื่อให้นายเนี่ยสามารถทำสิ่งนี้ได้
so you could do this.
Is Savvy there? Has he figured out how to get a message through?
ผู้ ช่ำชองอยู่ที่นั่นไหม ใช่แต่มัน
Yes, but to do it, you need to meet me.
ทำได้นายต้องมาเจอ กับฉัน
I have to give you an amplifier that Savvy says can help us break through the signal jamming.
ฉันให้ เครื่องแอร์แอปขยาย สัญญาณกับนาย ซึ่ง คนที่ถนัดเขาบอกว่ามัน จะรบกวนได้
I'll wait for you in the safe zone,
ฉันจะรอนายใน เขตปลอดภัย
halfway to the antenna where you'll need to mount the amp.
นะ ครึ่งทาง ไปเสาอากาศนั่น ที่นายต้องติดตั้ง แอมนั้นโอเค
Okay, Troy, on my way.
เดี๋ยวผมกำลังไป มันหลุดอีกแล้วอ่ะ อันตรายเนี่ย แล้ว แล้วมันไม่ได้เป็นที่เน็ตผมด้วยนะ คือแบบนึกจะหลุดมันก็หลุดเลยอ่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับเน็ตผมเลยเนี่ย ผมว่าผมก็ไม่ได้ปรับอะไรหนักมากนะ ก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่ว่าเจดไอ้นี่อีกแล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่เรามาเนี่ยเราเสียสละ ทุกคนเสียสละเพื่อปกป้องเรามาเยอะมากเลยอะ แล้วของเราโดนขโมยไปด้วยเหรอ โดนขโมยไปตอนไหนเนี่ย อ่า อืม อาวุธของทางฮีเหรอ เดี๋ยวนะ เก็บมาทำไมเนี่ย เออ เอาปะ อือฮึ โอเค เอาของจากกระเป๋า อีกทุกอย่างเลยแล้วกัน อันนี้เราแยกทิ้ง แยกทิ้ง แยกทิ้ง อือฮึ ไรเฟิลตำรวจ มีดปลายตะขอ Sandstorm อือฮึ ขวานอันนี้มันพังแล้ว เรางับทิ้งไปเลยอะฮะ ประแจนี่ก็พังแล้ว เอาไปประมาณนี้ก็ได้มั้ง โอเค มาเดี๋ยวออกไปแล้วจุด save ก็ปิดไลฟ์ดีกว่านะฮะ อืม <coughs> เดี๋ยวน้องๆจะนอนดึกกัน
Jade and I are both infected, and Rais made us fight for Antizin.
พรุ่งนี้ต้องไป เรียนกันใช่ไหม เน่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 ไล่หมุนนี่ละ
She...
ไล่หมุนนี่ละ อย่าหมุนอย่าหมุน please please.
She let me have it. Sacrificed her life for